ถ้าพูดถึงประกันคนทั่วไปก็จะนึกถึงคนขาย แต่จริง ๆ แล้วนี่ยังมีอีกแผนกหนึ่งค่ะ นั่นก็คือคนออกแบบประกัน
ผมมีกรมธรรม์ใหม่ ชื่อว่ารักแท้ 2 ปีทวีทรัพย์ 3 4 1 66ต่างหากเว้ย ต้องเอาตัวท้ายมาคูณด้วย
ว่างๆมานั่งแข่งบวกทะเบียนรถกัน ไอ้พวกนี้มันเก่งหรือว่ามันเพี้ยนเนี่ย
จากสถิติการหย่าร้างย้อนหลัง 10 ปี เมื่อถึงเวลา 2 ปีจำนวนคู่ที่เลิกลากัน จะพุ่งขึ้นไปที่ 80%
ใครๆก็มีคู่ได้ถ้าเชื่อว่าความรักมีอยู่จริงค่ะ
ขับรถภาษาอะไรเนี่ยไอ้กระป๋องนี่มันมาโดนรถผมอะ
ขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะไม่ดูตาม้าตาเรือ
ข้างหน้ารถเนี่ยไอ้เวลาอย่างเงี้ยใครเขาก็รีบทั้งนั้น
เนี่ยรถเป็นร้อย
นี่ผู้ช่วยจากบริษัทจับคู่ที่คุณแทนทำเรื่องขอไปนะคะ
เอา ช่วยผมดูแลกรมธรรม์2 ปีทวีทรัพย์ของบริษัทนี้ ถ้าคุณเชื่อในรักแท้ก็เพียงแค่มาลงทุนกับเราครับ
คำนวณไว้หมดแล้วมากกว่าว่าจะหากินกับส่วนต่างยังไง
มีธุรกิจไหนบ้างที่ไม่กินส่วนต่าง และส่วนต่างที่ผมได้มาเนี่ยผมก็เอามาจ่ายเงินเดือนทุกคนรวมถึงคุณด้วย
ฉันขอท้าคุณถ้าคนเลิกกันมากกว่าครึ่งฉันแพ้ ฉันยอมออก
แม่ฝ่ายชายเนี่ยผู้ดีเก่าซะขนาดนี้เจอสะใภ้แบบนี้จะรับได้เหรอ
พวกคุณดูละครแม่ผัวลูกสะใภ้เยอะไปนะ
ครอบครัวของฉันยังไม่พร้อมที่จะมีสะใภ้ถ่ายคลิปโป๊ลงอินเทอร์เน็ต
เหตุผลเดียวที่หนุ่มกล้ามปูเนี่ยมันยอมเจ๊แกทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าเจ๊แกเนี่ยเปย์มาก
เขาอาจจะรักกันจริงๆก็ได้
อยากมีคนรักคนมีรักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันมันยังไม่เคยเข้าใจ
พวกนายสองคนขี้โกงอ่ะพวกนายทำให้เขาเลิกกันอ่ะ
ก็อยากให้พวกโลกสวยได้เรียนรู้สักทีว่าไอ้ความรักที่บูชากันเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเว้ย
ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคน
คู่รักที่เจอกันในร้านเหล้า
เจอกันที่ร้านเหล้าแล้วมันผิดตรงไหน
คนที่เขาไปร้านเหล้าเนี่ยคุณคิดว่าเขาไปหารักแท้กันหรือไง
ว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที
อย่างเดียวที่ผมเชื่อคือข้อมูล ตัวเลขไม่เคยหลอกผม
ขอถามอะไรเธอหน่อยสิคำว่านะคะเนี่ยมีไม้เอกบนคอควายไหม
ก็ต้องมีสิคะ